ยกเลย ยกเลย เด็ก โอเค เชิญ ทุกท่านเตรียมรับฟังพระมาติกาบังสกุลต่อไปแล้วพระมาจะโลกาธิปติสหัมปติตัดอัญชลีอันทิวลังอายาจทะสันติตัตตตาปรกชาติกาเจเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาทุกขายเทววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรม อนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา สังกิ เลธาสังกิเลติกาสัพปติฆาธรรมาอนิทัสสนาปฏิฆาธรรมาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียวสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ครับก่อนจะถวายผ้าบังสุกุลเราก็ตั้งนะโมพร้อมๆกัน กล่าวคำถวายก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังสุขัง นามะรูปังอนัตตา ครับเชิญท่านที่มีผ้าบังสุกุลก็วางที่ได้สายโยงสายสิญจน์
เดี๋ยว ให้คุณหมอนั่งก่อน พร้อมๆกัน อาโมทนาพร้อมๆกันคุณหมอนั่งก่อนเนาะจะได้พร้อมกัน อ่ะ อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุจันติเตสังวูปสโมสุโค
อ่ะ หนุ่มหนุ่มถวายซองขั้นตอนสำคัญสุดอะครับ
ครับเจ้าก่อนนะเก้าก่อนครับถวายปัจจัยก็ตั้งนะโมก่อนครับถวายเก้าเก้าครับ
ให้ให้ให้ผออนุโมทนาก่อน
เดี๋ยวตั้งนะโมถวาย
ครับให้ผอถือไป เก้าเก้าคำถวายก่อนภวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานังอาสวัคยาวหังโหตุ ตาติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง วัตถุทานังปัจจยทานังนิพพานังโห ตุครับเจ้าท่านแจก ครับพร้อมแล้วกันหมด
ตอนนี้ก็พร้อมแล้วเนาะแขกที่มาร่วมงานก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่อยู่ด้านนอกนะคุณโยมเนาะตั้งใจนะไม่มีน้ำก็ไม่เป็นไรคุณโยมตั้งใจกุศลใจกันเนาะ ยะถาวะริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะระโสยะถามณิโช ติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัต ตารายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสเน พุทธาปจายโน จัตตารโอธรร มาวันทันติอายุวันโนสุขังภารังอากาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเพตตมนุส นะหิรุนังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวดานาตังเป นามาทายะเอวังติทันติอาชโยอายัญจะโค ทักขินาทินสังฆังหิตุปฏิทิตาเทียคราตังหิตายาสทา อุปกาปติโสยติธรรมโมจายังนิทัสสิโตเรตานะปุจาจกตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกา ติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
สัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ